สวัสดีครับที่สุดรายการ CG คอมกูกากนะครับผมมาพบกับเกม Plague Inc กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลับมาเจอกันในไวรัสตัวต่อไปกันเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เล่นเชื้อโรคฟังจัสนะครับผมซึ่งเป็นสปอร์นะครับผมซึ่งสามารถ เดินทางไปที่ไกลๆได้โดยไม่ต้องใช้ ผลพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเคเพิ่ม ability พิเศษหน่อยนะ นี่คือก็โอเคกดเลยปั๊บ harder to cure โอเคเอานี่แหละ ส่วนนี้ก็ยังนะ normal นะ ชื่อก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยดีกว่ามาเริ่ม วันนี้ซาอุดิอาระเบีย ประเทศร้อนๆนะ ไหนลองดูสิ จะว่าจะ รวดเร็วขนาดไหนนะ ประเทศนี้ก็ เอ๊ะอยู่ไหนวะดูไงอ๋อนี่ไง มาแล้วครับอย่างรวดเร็ว ประเทศเขตร้อนต้องเอายุงครับผม ยุงมาก่อนเลย เริ่มลำบากแล้วนะฮะ เงียบเอามาอีกเอามาเรื่อยๆครับ เข็มฉีดยาประเทศยากจนเอาไปนี่แน่ คนติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เราก็ได้แต้มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะโอเคเริ่มนี่เลย กับขนส่งทางอากาศนะ ถ้าได้ยินเสียงมีมีนี่ก็เป็นเสียง จักจั่นนะช่วงนี้ อะไรอะ ไอ หน้าร้อนละเข้าใจหน่อยนะ อยากจะบอกว่าบ้านผมนี่ออกข่าวมาเช้าร้อนที่สุดในประเทศนะฮะ 41.8 องศานะครับผม เติมน้ำเข้าไปฮะ ไม่รู้จะร้อนไปถึงไหนนะทำลายสถิติทุกปีเลยทีเดียว อาการนอยซีมาแล้ว ผมจะลองไม่สนใจมันดูนะ นี่ระบาดไปประเทศนอกเลย นี่ Ability พิเศษของฟังกัสนี่ก็คือเมื่อคลิกปุ๊บมันจะไปโผล่ที่ประเทศอื่นในทันทีนะผม สมมติว่าแบบมีหลายประเทศแล้วที่เรา แพร่ระบาดหมดแล้วสมมติว่าเหลือกรีนแลนด์เงี้ยประเทศที่พวกเราหมั่นไส้ที่สุดนะเหลือกรีนแลนด์เงี้ยแล้วก็ใช้ ability นี้แล้วเชื้อโรคก็จะติดกรีนแลนด์ในทันทีเลยนะ เอาละครับตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเริ่มแดงเถือกแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไปประเทศอื่นเรื่อยๆนะ เริ่มระบาดแล้วครับ สถานอากาศเพิ่มเข้าไปอีก มาแล้วอินเดียโดนแล้วนะฮะ โอ้ข้ามไปอเมริกาเลยทีเดียว อาการเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคเขารู้แล้วครับว่ามีเชื้อโรคระบาดนะฮะ ลบทิ้งลบทิ้งครับ โอเคเพิ่มนี้ดีกว่า แล้วเพิ่มอากาศหนาวด้วยเพราะว่าเราอยู่เขตร้อนนะฮะ อ้าวเริ่มรักษาแล้วครับโอ้โหเรื่องรวดเร็วเลยทีเดียวเห็นไหมครับ คือถ้าเรา ละเลยมันตรงอาการเนี่ย ชาวโลกก็จะรู้นะครับว่าโรคเราระบาด โอ้ทำไมมันเร็วอย่างนี้ โอ้ ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นๆครับใจเย็น เอาไป แคนาดานู่นเลยนะ มาครับเริ่มรักษาแล้วครับ 1% มาแล้วครับผม เอาละอินเดียเริ่มว่องไวมากครับ โอเคดื้อยาไว้ก่อนเลยครับผมตอนนี้ ทุกอย่าง ต้องขัดขวางยาอย่างเดียวครับ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยที่ไหน shutdown airport นะเมื่อกี้ไม่ทันดูอ๋อนี่ไงเซาท์แอฟริกา มาดากัสการ์รัสเซียโดนหมดครับ เอาอีกไปเรื่อยๆเอาไปเยอะๆ กรีแลนด์โดนละ โล่งแล้วครับตอนนี้ อินซอมเนียมา เอาออกครับ ให้ติดต่อตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ เหงื่อกับ พวก เหงื่อทางผิวหนังเนี่ย แล้วก็ไอ อ่ะ เพิ่มตรงนี้ก่อน ไหนๆก็อาการมันโผล่แล้วนะฮะ นี่ เพียบเลยทีเดียว นี่ก็เอาแผลติดเชื้อบ้างดีกว่านะฮะ เพราะว่าอันนี้ติดต่อเร็วแน่นอน ติดต่อรวดเร็วแน่นอน ว้าวว้าว เยอะเยอะเยอะ รัสเซีย รัสเซียโดนแล้ว จีนเริ่ม จีน เยอะเลยครับ ฟิลิปปินส์ก็โดนแล้วนะ โอ้ย เยอะเลย เยอะเลย อาการให้มันเพิ่มไปเรื่อยๆครับ อยากเพิ่มได้เพิ่มไปครับ เพิ่มไปเรื่อย โอเค อ่ะ เพิ่มการติดต่อนะ โอ้ย กดผิดแล้ว อ่ะ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นรอดไหมเนี่ย ญี่ปุ่นยังรอดอยู่นะฮะ นิวซีแลนด์ไปหมดแล้วนะฮะ อเมริกาใต้ยังรอดอยู่นะผม ไม่ทันสังเกตเลย เม็กซิโก เม็กซิโกโดนแล้วครับ โอ้โห แคริบเบียนก็รอดอยู่นะ เอาครับ แต่ละประเทศเริ่มปิดชายแดนตัวเองแล้วนะ เยอรมันยังปลอดภัยอยู่นะ ปิดชายแดนตัวเองด้วยนะ ไดอาเรียท้องร่วง อาการท้องร่วงมาแล้ว มา เอาเยอะๆเลย อ้าว มีคนตายแล้วเหรอเนี่ย อ๋ออัปเกรดเยอะจนไม่ทันลืมดูนะครับผม กรีนแลนด์นี่ทำไมมันไม่แพร่ระบาดเลยเนี่ย ไป เอาไปอีกเอาไปเยอะเยอะ พอ แคริบเบียนโดนแล้ว เหลือเยอรมันประเทศเดียวนะในยุโรปที่ยังไม่ติดโรคนะอึดเหลือเกิน พูดถึงติดเลย กรีนแลนด์ตอนนี้ไอร์แลนด์ มีประเทศไหนบ้างที่มีโบลิเวียไอร์แลนด์ญี่ปุ่นนะก็ จัดเลยครับ โบลิเวีย ไอซ์แลนด์โดนก่อนครับ โอเคประเทศไหนญี่ปุ่นหรือว่าอะไร โอเคมาต่อไปประเทศสุดท้าย ปึ๊บ แงบมาละ เรียบร้อยครับแดงเถือกเลยทีเดียวกรีนแลนด์ อ้าวไอร์แลนด์ตายแล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่ ในเมื่อมีคนตายเราก็เอาใหม่ได้ ตอนนี้เพิ่มอาการให้หนักขึ้นนะ insomnia นะต้องได้มานะเพราะว่าจะทำให้การรักษานี้ยากขึ้นนะ โอเคตอนนี้ก็รอคนตายนะผม เพราะว่ากำลังการฆ่านี้ค่อนข้างน้อยมากเลยนะ จะขายทิ้งนี่ก็โอเคขายได้เว้ย โอเคมา เพราะเราต้องการเงินนะ หรือต้องการ DNA เพื่อ พัฒนาโรคของเรา โอ้โห โอเคได้ละ ปึ๊บ การนี้ทำให้รักษายากขึ้นนะแต่ระบาดไวขึ้น โอ้โห เอาละตอนนี้ระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆญี่ปุ่นก็โดนเยอะแยะเลย เดี๋ยว ไม่ต้องการนะเอาออกไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ยอมแพ้ครับผม <laughs> GG เลยทีเดียว ค่าเยอะ จะชนะได้นี่ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับผม <laughs> โอเคทุกคน ป่วยกันหมดแล้ว อาจจะลองดูปาฏิหาริย์มีจริงไหม แฟบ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  ลดระดับการติดต่อ และเพิ่มอัตราการฆ่าคนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอเคมา คนตายก็ ค่อยๆตายนะครับผม โอ้โหจะสำเร็จแล้วครับผมไอ การรักษานี่เริ่ม เราเริ่มแพ้แล้วครับ เรียบร้อยครับแพ้แล้ว เฮ้อ เต็มร้อย ความฟินเริ่มบังเกิดกับชาวโลกแล้วครับ คนหายป่วยเยอะขึ้นเรื่อยๆ จบกันที จบสิ้นกันที แฟบ เรียบร้อย ดับอนาถ โอเคเริ่มใหม่ นะ เอาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เริ่มประเทศเดิมนะ เอาใหม่ไหม รอบนี้เราจะไม่ประมาทนะฮะ ฟังจัสนี่ถือว่าเป็นเชื้อโรคที่เล่นง่ายชนิดหนึ่งเลยทีเดียว กดไปเรื่อยครับกดไปเรื่อย เขตร้อนก็เริ่มที่ยุงก่อนนะ ปั๊บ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 ยุงยุงยุงแล้วก็เข็มฉีดยา อ่ะไหนๆละเริ่มเลยตรงนี้ ไปอเมริกาใต้เลยนะครับผม ปึ๊บกด โอเคอาคารอากาศ มาแล้ว อาการเริ่มมาแล้ว เอามาก็ออกไป เราไม่พลาดแล้ว รู้สึกเห็นไปได้สวยอะตอนนี้ ไม่ทันถึงไหนเลยพูดอะซะละ เอา เพิ่มอีก นี่ เขตนี้แหละที่ต้องการ โอเค ระบาดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ มี10ล้านเข้าไปละ แดงเถือกแล้วครับ ตอนนี้ซาอุดิอาระเบีย เฮ้ย ไปแล้วประเทศอื่น เข้าแล้ว ระบาดแล้วครับ อียิปต์โดน มา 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 ปุ๊บ ไปไกลถึงแคนาดาเลยทีเดียวนะ ปุ๊บ ออกไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เรายังไม่อนุญาตให้มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะ เฟสติวัลเลยครับจบเลยทีเดียว ฮึบ นี่ ออสเตรเลียโดนแล้ว อังกฤษ 60 ล้านคน แค่เศษเสี้ยวคนในประเทศอินเดียนะครับผม 60 ล้านคนนี้ประมาณทั้งประเทศไทยเลย แต่ว่าอินเดียนี่จิ๊ดเดียว โอเคมา เต็มที่ ตอนนี้ก็เพิ่ม ทนหนาวนะ ระบาดเยอะกว่าไข้โรคหวัดธรรมดาอีกนะตอนนี้ โหเยอะครับ เยอะเยอะ โอเค ดื้อยา เมื่อกี้ประเทศอะไรโดน US ใช่ไหม ใช่แล้ว อาการมา ต้องเอาออกไป อาร์เจนตินาโดนครับอเมริกาใต้ แดงแจ๋แล้วตอนนี้ จากเมื่อกี้นะอเมริกาใต้ยังไม่ติดเลยสักประเทศตอนนี้แดงเถือกแล้วครับ รัสเซียโดนแล้ว ยูเครนนะ <laughs> กรีนแลนด์ยังรอดนะตอนนี้มาดากัสการ์ก็ยังรอด เนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราไม่รีบครับเราไม่รีบ เพิ่มสักหน่อยมา โอ้โมร็อกโกแคริบเบียนสองประเทศนี้อยากให้เจอพอดีเลย ญี่ปุ่นโดนแล้วครับอินโดโดน อ้ายมาทำไมไป อันนี้นี่ ไม่เอาดีกว่า ปุ๊บรัสเซียเริ่มแดงแล้ว ประเทศเขตหนาวก็โดนหมดแล้วนะ สึนามิโดนประเทศไทย ตายไป 6,000 เกือบ 7,000 คน มาดากัสการ์เร็วๆสิวะ เอากด นิวซีแลนด์โดนแล้ว การมาออกไป นี่แน่ เกาหลีเพิ่งโดนเหรอวะ อัพซะหน่อย โดนละมาดากัสการ์ น้ำท่วมที่มาดากัสการ์ตาย 5,000 ไอ้เหี้ยเอ้ย เพิ่งระบาดเมื่อกี้ แล้วตายหมดเลยเพราะน้ำท่วมเจริญพวง ไม่เป็นไรเรารอได้เรายัง มีเยอะนะ1 2 3จัดให้หมดเลยครับ3ประเทศ1กรีนแลนด์โดนละ มาดากัสการ์ก็โดน ประเทศสุดท้าย นิวกินีโดนซะ แงบ โอเคตอนนี้ทุกประเทศติดโรคกันหมดแล้วเหลือแค่ระบาดให้โดนทุกคนนะฮะ แล้วเราก็จะชนะเกมนี้กันเลย แต่กรีนแลนด์รู้สึกว่า ระบาดช้ากว่าเขาเลยนะ ไอซ์แลนด์ก็ด้วยนะ ช้าใช่ไหมได้ นี่แน่ ไงล่ะ นี่ครับเพิ่มเลยทีเดียวเพิ่มเลย อย่าพึ่ง แหมอะไรนักหนาเนี่ย สวีเดนโดนแล้วตอนนี้เหลือ2ประเทศนี้แหละครับ กับนิวซีแลนด์ นี่ มีความสุขจริงๆครับกับการเล่นเกมนี้เหมือน กุมชะตาโลกเอาไว้ในมือ อู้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 ตกใจ ทำไมมันแดงไวขนาดนี้ หมดยัง เรียบร้อย มา ยุทธการฆ่าคน ป๊บ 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 ป๊บป๊บ โอเคมารอ <laughs> ตายซะพวกแก มาละ เอาแต้มมาให้ข้าซะดีๆ แล้วเจ้าจะตายหมดโลกกันไปนะ ฆ่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฆ่าให้เยอะๆขายนี้ทิ้งดิ แหม นี่แหละ แล้วก็ 34 แต้มเลยเหรอ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ไหวเว้ย ไหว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  จัดเลย หัวใจวาย ฟึบ เอื้อ จู่ๆก็ตายครับแหม แต่ละคน เริ่มดับแล้วครับ เริ่มดับ ค่าเยอะมากครับตอนนี้ เนี่ย ประชากรลดหกห้าไปทีเดียว เอามาพาดเอามาพึก เอาไปกิน มา เอาอีก อาการท้องเสีย อ้าว ไม่ทัน ท้องเสียไปละ มา ท้องเสีย อ้าว ไม่ทันอีก 29 โอ้ย แต้มเดียว มา มาอีก มาเยอะ มาเยอะ โคม่า โอ้ อยากได้เหมือนกันนะ ปึ๊บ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  เหลือ 500 ล้าน นิดเดียว เชียร์ก็ตกใจหมดเสียงเดอะซิม จะตายแล้ว จะหมดแล้ว 3 2 1 10 ล้าน 9 ล้าน 8 ล้าน 7 ล้าน 6 ล้าน 5 ล้าน 4 ล้าน 3 ล้าน 2 ล้าน 1 ล้าน 9 ล้าน 7 แสน 6 แสน 5 แสน 4 3 เริ่มไม่เยอะ เริ่ม 2 1 โอเค ชนะแล้วครับตอนนี้ <laughs> เรียบร้อย ฆ่าหมด เอาละครับ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย